เนิร์ดรีวิว
สวัสดีครับทุกคนครับเนิร์ดด้านะครับ วันนี้เราจะมาเนิร์ดรีวิวรีวิวซีรีส์ที่เรียกได้ว่ากระแสกำลังมาแรงมากๆนะครับ ทั้งในอเมริการะดับโลกรวมถึงในบ้านเราประเทศไทยของเรา ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีฐานแฟนอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ ฐานแฟนนี่คืออะไร ฐานแฟนเกมครับ <laughs> เรียกไม่ได้เราต้องพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ในฐานะของผมเองที่เป็นคนเคยเล่นเกมมาแล้ว และเล่นมา สอง รอบแล้ว และเรียกได้ว่าเป็นแฟนเกมสิครับสำหรับ The Last of Us นะครับ ที่ถือว่าเป็นเกมที่โด่งดังมาก ๆ ในเครื่อง PlayStation สี่ แล้วความจริงก็มีเวอร์ชันอัปเดตต่างๆ ใดๆ แล้วก็คืออัปเกรดให้มันมีความดูสวยงามขึ้นสำหรับการรองรับการเล่นในเครื่อง Play ห้า PlayStation ห้า เช่นกันนะครับไม่อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรใดๆนะครับ ก็แค่บอกให้รู้ว่าเออมันมีรองรับทั้ง Play สี่ Play ห้า นะฮะสำหรับ The Last of Us นะครับ อันนี้ผมพูดก่อนในฐานะของคนที่เป็นแฟนเกมนะครับ ผมเริ่มต้นการเล่นเกมนี้จากความรู้จักกระแสเนี่ยแหละนะครับ รู้จักว่ากระแสของเกมนี้ตอนนั้นมันดังมากๆ ซึ่งความจริงกระแสของเกม The Last of Us เนี่ยมันดังมาก่อนที่ผมจะมีเครื่อง PlayStation สี่ ของตัวเองแล้วนะครับ แต่ตอนแรกไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อเครื่อง Play เพราะเกมเกมนี้นะ ตัดสินใจซื้อเครื่อง Play เพราะอยากเล่น Uncharted สี่ ซึ่งก็พอดีว่าเป็นเกมจากผู้ผลิตหรือค่ายผู้ผลิตเดียวกันก็คือ Naughty Dog เช่นกันนะครับ ก็ติดใจในการเล่น Uncharted สี่ เล่นจบแล้วโอ้โหมันมาก ได้กลายเป็นอารมณ์เหมือน Indiana Jones ล่าขุมทรัพย์นู่นนี่นั่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยเพลิดเพลินเลยทีเดียวนะฮะ ก็มาสู่step ต่อไปก็คือการมองหาเกมอื่นๆ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปผมรู้จัก The Last of Us อยู่แล้ว แต่ก็ยังเป็นอารมณ์ของคนที่มันอาจจะไม่ใช่แนวของตัวเองอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แนวโปรดของผมอยู่แล้วกับการเล่นเกมแบบ Survivor Action อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็อิงจากเกมอย่าง Resident Evil อะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้โปรดปรานขนาดนั้นเคยเล่นแต่ไม่ได้โปรดปรานขนาดนั้นนะครับ แต่ในเมื่อกระแสมันดีมากๆ และขณะเดียวกันผมก็ได้ยินกรอกหูมาอยู่เรื่อยๆ ว่านี่คือเกมที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เลย ก็ได้ยินมาขนาดนี้แล้วก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องเล่นนะฮะ แล้วพอเล่นปุ๊บ อือหือโดนไปสิครับ ยอมรับเลยว่าในความแอคชั่นมีบรรยากาศของการต่อสู้แบบลอบเร้นต้องแบบยองยองยองไปอะไรอย่างเงี้ย หรือในแง่ของการที่จะต้องแบบสู้กันแบบ Survivor ในการที่จะต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆใดๆ ด้วยเครื่องมือเครื่องไม้หรืออาวุธที่มีอยู่แบบจำนวนจำกัด มันทำให้เรารู้สึกถึงความกดดันตลอดเวลานะครับ แม้กระทั่งสถานการณ์ที่ไม่ได้มีอะไรก็ยังกดดันได้นะครับเนี่ยแหละคือข้อโดดเด่นของเกมเกมนี้ และทำให้เรารู้สึกว่ามันมีมุมหลาย ๆ มุมที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็นภาพยนตร์ได้จริง ๆ นะครับ รวมถึงในแง่ของ story ตัวละครหลักทั้งตัวละครที่ชื่อว่าโจเอลหรือตัวละครเอลลี่ ก็มี layer ที่น่าสนใจมากๆ ถือว่ามีความหนาของ character ที่โดดเด่นสุดๆนะครับ โอ้ มันมีองค์ประกอบมากมายที่เหมาะมากๆกับการนำมาเล่าเป็นภาพยนตร์นะครับ แต่ก็ตอนนั้นเราพูดถึงภาพยนตร์ก่อนนะ เรายังไม่ได้พูดถึงมุมของซีรีส์ ตอนนั้นคิดว่าโอเค สร้างภาพยนตร์ได้ก็คงจะเป็นเรื่องดีแหละนะครับ แต่ก็ในฐานะของคนที่ดูเกมที่ถูกมันนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้งก็แน่นอนผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่ใจหวังซะมากนะฮะ เราก็เลยมองในมุมนึงอยากเห็นภาพยนตร์ก็ใช่ แต่มองในมุมนึงก็เฮ้ยหรือว่ามันจะปล่อยให้มันเป็นแค่เกมดีวะ <laughs> นึกออกไหมมันจะเป็นอารมณ์แบบชั่งใจอยู่อะไรอย่างงี้ แต่เมื่อมีคนกล้าที่จะทำนะครับ แล้วคนกล้าคนนั้นผู้กล้าผู้นั้นคือ HBO เจ้าของคอนเทนต์ซีรีส์ที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะครับ และก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการผลิตซีรีส์ที่ดีมากๆ คุณภาพจัดๆ มาทำเรื่องราวนี้พร้อมกันกับได้ทางคุณเคกมาซินนะครับ ที่ทำซีรีส์เชอร์โนบิลนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมก็ได้ดูไปเรียบร้อยด้วย แล้วก็โอ้โหพูดได้เลยว่าเป็นซีรีส์ที่ทรงพลังมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่า เออ น่าจะรอดนะ ยิ่งมาผนวกกับการนำ Neil Druckmann นะครับ Neil Druckmann ก็คือ creator ของเกม ต้นฉบับเนี่ยแหละ มาเป็นทีมงานโปรดิวเซอร์ด้วยอ่าคราวนี้ความคาดหวังก็มันก็พุ่งสู่จุดที่สูงมากๆนะครับ เราคิดว่าอ่ะเรามีความหวังกับ The Last of Us และน่าจะเป็นซีรีส์ที่ออกมาดีเรื่องหนึ่งนะครับ และคราวนี้ถึงเวลาในการบรรยายความรู้สึกของผมเองและต่อการดู episode แรกของ The Last of Us ในฉบับซีรีส์ก็พูดได้เลยว่าผมจะไม่ต้านทานกระแสใดๆ <laughs> ผมจะไม่ใช่คนแบบว่า เอองานงานไม่ดีไม่ชอบ ไม่ใช่ครับ ผมผมชอบ เรารู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นเส้นทางที่แสนยาวไกลของการเอาตัวรอดสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เราต้องทำตัวเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครเล่นเกมมาจะรู้ว่าทุกตัวละครในเรื่องราวเทาๆหมด ไม่เรียกว่าขาวและก็ไม่ดำล้วนๆนะครับ คือมันคือความเทา มันคือความที่แบบว่าเออพร้อมจะทำในสิ่งที่ผิดแต่ขณะเดียวกันตัวเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวจิตหัวใจ มีความเมตตา มีความกรุณาอะไรอย่างเงี้ยในจังหวะเวลาที่ใช้กับคนที่เหมาะสม พอเอาสิ่งเหล่านี้มาเล่าเป็นตอนแรกเนี่ยแน่นอนผมเชื่อว่ามันก็จะมีบางคนที่อาจจะรู้สึก fail นิดหนึ่งตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะขาดอรรถรสของความเป็นซีรีส์แอคชั่นนะครับแน่นอนเพราะว่าตัวของเกมเนี่ยมันถูกเอื้อให้การเล่นเป็นแอคชั่นให้กลายเป็นการเล่นแบบเกม Survivor จริงๆอะไรอย่างนี้แต่พอมาเป็นซีรีส์เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้รู้สึกถึงบรรยากาศของการที่เราเหมือนคนจับจอยนึกออกปะเราจะไม่ได้รู้สึกถึงความที่เรามาดู gameplay gameplay ความหมายคือดูคนเล่นเกมไปตามเส้นทางต่างๆใดๆจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับแต่มันจะเป็นความรู้สึกของการที่คือ Movie จริงๆอ่ะมันคือเรื่องราวที่เป็นค่อนข้างมีเส้นเรื่อง มันมีสถานการณ์ มีการ set up ต่างๆอะไรๆที่เป็นภาพยนตร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พูดตรงๆว่ามันค่อนข้างต่อยอดในหลายๆมุมได้แบบน่าสนใจมากๆนะครับโดยเฉพาะฉากเปิดหัวมาเนี่ยมันเป็นการเกริ่นรายละเอียดมากขึ้นกว่าตอนที่เราเล่นเกมเกี่ยวเนื่องกับตัวเชื้อโรค ซึ่งก็อิงว่ามันคือเชื้อราเนี่ยแหละนะครับและเชื้อราก็ถูกบรรยายผ่านนักวิจัยผ่านคนที่แบบว่ามีความรู้นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างความขนลุกขนพองตั้งแต่ซีนจังหวะนั้นเลยเป็นการเปิดหัวที่โอ้โหแบบมันสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะแล้วพอมันโยนมาสู่สถานการณ์ที่เป็นโจเอลในวัยที่ยังหนุ่มในวัยที่เขายังมีลูกสาวของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นของสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นมันจะต้องไปสู่จุดสูญเสียลูกสาวของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าผมเล่นเกมมาแล้วสองรอบแล้วผมก็ค่อนข้างจะรู้สึก fail ทั้งสองรอบ fail นี่หมายถึงความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะเรารู้สึกถึงความทรงพลังของ story ตอนนั้นอะมาดูภาพยนตร์เราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังได้ความรู้สึกแบบนั้นอยู่นะครับข้อแตกต่างของครั้งนี้คือมันกลายเป็นว่ามันมีเส้นเรื่องที่หนามากขึ้นมันมีองค์ประกอบรายล้อมของตัวละครที่มันให้พื้นที่ให้ตัวละครได้ทำอะไรสักอย่างและส่งผลทางอารมณ์ร่วมได้มากขึ้นนะครับและขณะเดียวกันเราก็ต้องลืมไม่ได้เราก็ลืมไม่ได้เช่นกันว่าช่วงซีนที่หลายๆคนถือว่าเป็นซีนจำในเกมเลยก็คือการขับรถลัดเลาะหนีกลุ่มที่เรียกว่าผีดิบซอมบี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะเรียกว่าค่อนข้างจะก๊อปปี้จากเกมมาใช้แต่ก๊อปปี้ด้วยเจตนาที่ดีเนี่ยแหละก็คือซีนนี้แหละและเรายังได้อารมณ์ของความระทึกขวัญจากตรงนั้นได้จริงๆอะไรอย่างนี้นะครับและพอมาสู่อีก part หนึ่งเข้าสู่ช่วงเวลาที่เป็นไทม์ไลน์ปัจจุบัน part ที่ตัวละครโจเอลได้มาเจอกับเอลลี่นะครับซึ่งก็เป็นความน่าสนใจอีกตรงที่ว่าหนังมันสร้างพื้นที่ของโจเอลมากขึ้นขณะเดียวกันมันก็มีมุมของการสร้างความน่าสนใจบางอย่างกับตัวละครเอลลี่โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของนางนะครับแต่อย่างน้อยๆมันก็ทำให้เห็นภาพของความเป็นเด็กหัวขบถมีความก้าวร้าวนิดๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ซึ่งเนี่ยแหละมันตรงกับ character ในเกมนะครับแล้วก็ด้วยอะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้รู้ขนาดนั้นเนี่ยแหละทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้มันน่าสำรวจจริงๆนะครับในขณะที่ด้านของโจเอลเนี่ยพอเป็นการแสดงของเปโดร ปาสคาลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ผมเองอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเหมาะสมตอนแรกนะถ้าเกิดภาพในหัวจริงๆโมเดลที่ผมมองจริงๆอะผมมองเห็นเจอราร์ดบัตเลอร์นะครับเล่นเป็นโจเอลแล้วคิดว่ามันมี characteristic ที่เหมาะสมนะครับความเป็นชายแท้ดุดันอะไรเงี้ยผมว่าเขาน่าจะทำได้แหละแล้วก็มีหน้าตาที่ใกล้เคียงกันด้วยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแต่ช่างมันเถอะครับในเมื่อเขาเลือกมาเป็นเปโดรปาสคาลและเป็นเปโดรปาสคาลที่เป็นนักแสดงระดับคุณภาพนะครับเล่นบทดีก็ได้ดีเล่นบทร้ายก็ดูพิสูจน์มาแล้วแบบโอ้โหเล่นแบบขนลุกขนพองเชียร์หรือกระทั่งเล่นบทคนเทาๆนะครับก็ถ้าเกิดตัวอย่างง่ายๆที่เรานึกภาพเร็วๆก็คืออย่างใน The Mandalorian เล่นเป็นดินจารินนักล่าค่าหัวซึ่งก็อ่ะแน่นอนความเทาๆในแบบ The Mandalorian เนี่ยก็จะเป็นเทาๆออกสว่างนิดนึงนะครับส่วนตัวละครโจเอลก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นเทาๆออกไปทาง ดำๆหน่อยนะครับ มี background ที่ไม่สู้ดี มี background ที่ผ่านความทรหดมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองว่าพอเป็นฉบับซีรีส์แล้ว มันก็มีวิธีการตีความที่แตกต่างจากเกมไปอีกในระดับหนึ่งแล้วกัน ผมไม่ได้หมายความว่าพลิกจากความคาดหวังหรือความรู้สึกไปแบบตลบเลยอะไรเงี้ย แต่มันมีแค่บางมุมที่อาจจะมีการปรับ volume เร่งหรือเบาอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้อ่ามันไม่ได้เป็นโจเอลในแบบที่เหมือนกับเกมเป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่เมื่อเป็นโจเอลในแบบของซีรีส์เนี่ยมันก็ต้องดูกันว่าตัวของเปโดรปาสคาลเนี่ยจะสามารถกุมตัวละครนี้ไว้ยังไงนะครับ และขณะเดียวกันด้วยความที่หัวใจของเรื่องราวนี้มันคือการเดินทางระหว่างโจเอลและเอลลี่นะครับ ตัวละครเอลลี่ที่แสดงโดยเบลล่าแรมซี่เนี่ยก็น่าจะถูกเพิ่มความหมายหรือเพิ่ม layer ขึ้นมาในตอนต่อๆไปนะครับ แต่เอาเป็นว่าพอดูวัดจากตอนแรกผมก็พูดตรงๆเลยว่ามีการ setting up ที่ถือว่าดีมากๆครับ แล้วก็ทำให้ผมเองเชื่อว่าถึงปลายทางของซีรีส์นี้ในซีซั่นแรกใช้คำว่าซีซั่นแรกก่อนนะ ก็คงจะเป็นการนำเกมมาทำเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ที่ work ในไม่กี่ครั้งที่ใช้คำว่า work ได้นะครับ แต่นั่นแหละครับ นี่คือแค่ episode แรกเท่านั้นยังฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอก แต่มันแค่มีกลิ่นที่ดี มีบรรยากาศที่เอื้อกับความรู้สึกดำดิ่งไปสู่ความเจ็บปวดมากขึ้น ความโหดร้ายมากขึ้น และแน่นอนความระทึกขวัญที่คงจะมีมากขึ้น รวมถึงซีนแอคชั่นต่างๆ ที่น่าจะมาสร้างความสาแก่ใจให้กับคนรอหรือแฟนเกมได้เต็มที่กว่าที่ผ่านมานะครับ รอดูกันว่าจากนี้จะเป็นเช่นไรกับ The Last of Us Series ที่ออกฉายทาง เอช บี โอ HBO Max หรือในบ้านเราก็คือ HBO Go นั่นเองนะครับ ใครยังไม่ดูตามไปดูกันนะครับ และก็พอจบ episode สุดท้ายของซีรีส์ซีซั่นนี้นะครับ ผมก็จะมาทำหน้าที่ในการรีวิวความรู้สึกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหลังจากดูจบนะฮะ แล้วเรามารอดูกันว่านี่จะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถฝ่าคำสาปหนังจากเกมไม่ประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Nerd Review The Last of Us Series Part แรกนะฮะ part สอง เดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับ รอดูกันได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามเราไปเรื่อยๆนะครับ กับ Nerd Review แล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับ NerddoTube ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ นอกเหนือจากหนังแล้วตอนนี้มีเกี่ยวกับฟุตบอลแล้วนะครับ ก็จะมีทางคุณอ้ำเป็นหัวหลักหัวต่อ <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมหัวหลักหัวต่อของการผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ก็คุยกันได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหนังหรือชอบฟุตบอลนะครับ หรือชอบอื่นๆใดๆ ถ้าเกิดเรามีคอนเทนต์ในนี้ใน NerddoTube ก็ฝากติดตามกันทุกคลิปไปเลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้ากับเนิร์ด้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ